ต้นหม่อน พืชพื้นบ้านที่แม้นคนไทยจะคุ้นเคยในการใช้ประโยชน์ โดยเฉพาะใช้ใบหม่อนเลี้ยงไหม แต่ในอดีตที่ผ่านมาส่วนใหญ่พึ่งพาต้นหม่อนที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นเวลานับเนื่องมาเกือบ สี่สิบ ปี ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงงานฟื้นฟูการทอผ้าไหม เป็นอาชีพเสริมรายได้ของราษฎรในทุกภาคของประเทศ ได้ทรงเอาพระราชฤทัยใส่ส่งเสริมการปลูกหม่อน เพื่อให้มีวัตถุดิบในการเลี้ยงไหมอย่างเพียงพอ และมีคุณภาพ ต้นหม่อน จึงได้รับการฟื้นฟูให้ปลูกเป็นพืชสร้างรายได้ โดยพื้นที่ปลูกหม่อนส่วนใหญ่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปลูกมากที่สุดในสามจังหวัด ซึ่งเป็นถิ่นทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียง คือขอนแก่น บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ปัจจุบันกรมหม่อนไหมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากพระราชดำริ ได้ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการพัฒนาอย่างครบวงจร ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จนถึงการเผยแพร่สร้างตลาดผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของประเทศ นอกจากนั้นทรงสนับสนุนให้ปลูกหม่อนในสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง และโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ เพื่อพัฒนาการใช้ประโยชน์จากส่วนอื่นของหม่อน เช่น การนำใบมาทำชา รากมาสกัดเป็นส่วนผสมยารักษาโรค และผล มาแปรรูปเป็นน้ำผลไม้ สร้างมูลค่าเพิ่ม ต้นหม่อน จึงกลายมาเป็นโภคทรัพย์จากผืนแผ่นดิน เลี้ยงชีวิตชาวไทยมากมาย ยิ่งกว่านั้นมีพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่ เป็นแหล่งสะสมอาหารตามธรรมชาติ ทั้งนี้ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากรโลก ซึ่งส่งผลถึงการที่โลกจะขาดแคลนอาหารในอนาคต โปรดให้ดำเนินการในลักษณะธนาคารอาหารชุมชน โดยปลูกพืชพันธุ์ประจำถิ่น สมุนไพร และเลี้ยงสัตว์ด้วยวิธีธรรมชาติปลอดสารพิษ ดังเช่น ธนาคารอาหารชุมชนบ้านนาป่าแปก จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นต้น ณ โครงการพิเศษสวนเกษตรเมืองงายในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พื้นแผ่นดินได้รับการจัดแบ่งอย่างเหมาะสม เป็นสวนปลูกพืชไร่ สวนไม้ผล แปลงไม้ดอกไม้ประดับ และโรงเรือนเพาะเห็ด โดยเป้าหมายหลักเพื่อเป็นฟาร์มตัวอย่างให้ราษฎรเข้ามารับจ้างช่วยทำงาน พร้อมไปกับการเรียนรู้การทำเกษตรกรรมปลอดสารพิษที่ยั่งยืน ตลอดจนเป็นสถานีทดลอง วิจัย เผยแพร่ความรู้เกษตรแผนใหม่ เช่นการศึกษาวิจัยเห็ดหลินจือ นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ซึ่งสะท้อนถึงพระราชดำริ ในการบำรุงผืนแผ่นดิน ให้เป็นแหล่งอาหาร และแหล่งรายได้เลี้ยงชีวิต พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการส่งเสริมการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารชนิดต่างๆ ประสานกับแรงกายแรงใจของราษฎร จะเป็นพลังพลิกฟื้นผืนแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์เลี้ยงลูกหลานไทยสืบไป